นี้ก็จะเป็นอีกต้นที่เหมาะสำหรับการปั่นจักรยานในช่วงยามเช้าหรือว่ายามเย็นนะครับ และชมบรรยากาศนะครับชมภูเขาบรรยากาศ
ครับนี่คือกิจกรรมปั่นข้ามโขงเชื่อมโยงวัฒนธรรม เพื่อการท่องเที่ยว มุกดาหารสวรรณเขตนะครับ วันนี้วันแรกของการจัดกิจกรรมนะฮะเราก็ได้มีการปล่อยขบวนจักรยานของนักท่องเที่ยวนะฮะที่จะ ปั่นเที่ยวชมเมืองมุกดาหารนะครับ ซึ่งก็ได้ทำการปล่อยขบวนจากจุดสตาร์ทก็คือที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดมุกดาหาร เมื่อช่วงประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ทีมนักปั่นก็ ข้ามปั่นมาเรื่อยๆภายในตัวเมืองมุกดาหาร นะครับ จุดแรกที่แวะกันเมื่อสักครู่นี้ก็คือที่ หอแก้วมุกดาหารนะครับ ตอนนี้จะปั่นไปจุดที่สอง นะครับ ออกจากหอแก้วก็คือออกจากตัวเมืองนิดหน่อย มายังเส้นทางมุกดาหารดอนตาลนะครับ เส้นทางนี้นะครับก็จะเป็น เส้นทางปั่นจักรยานอีกเส้นทางหนึ่งที่มีความสวยงามนะครับ เพราะว่า ตามแนวทาง จากมุกดาหารไปดอนตาลเนี่ย ก็จะมีหลายทางที่ทำเป็น เส้นทางปั่นจักรยานให้นักท่องเที่ยวให้ประชาชนได้นำจักรยานมาปั่นเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ ส่วนใครที่ นะฮะไม่ได้ปั่นเส้นทางมุกดาหารดอนตาล ก็สามารถที่จะใช้เส้นทางนี้ในการปั่นขึ้นเขา นะครับ นั่นคือ เขาภูมโนรมนะฮะที่เราเห็นภาพ พระใหญ่ไกลๆเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะ ปั่น ไปตามเส้นทางนี้นะครับ แล้วก็จะไปเจอ สี่แยกนะฮะก็เป็นแยก แยก ขวามือก็จะ ขึ้นภูมโนรมนะฮะไปกราบไหว้ พระใหญ่ นะครับ ไปอีกแยกหนึ่งนะฮะแยกนี้ยังไม่ใช่นะครับ นะกิจกรรมนี้จัดขึ้นนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ การที่ มีบรรดานักปั่นซึ่งไม่เพียงแต่ชาวมุกดาหารเท่านั้นนะครับ นักปั่นเนี่ยเดินทางมา ทั่วสารทิศเลยนะครับ บางคนมาจากทางภาคเหนือ บางท่านก็มาจากภาคกลางนะครับก็มากันหลายๆจังหวัดนะครับก็จะได้มีโอกาส มาเห็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ของจังหวัดมุกดาหารของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อให้ บรรดานักกีฬา นะฮะได้มาเห็นได้มา ช็อป แชร์นะเนี่ย เมื่อ ส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็จะทำให้ บรรดานักท่องเที่ยวเดินทางมาที่จังหวัดมุกดาหารมากขึ้น ก็จะนำไปสู่เรื่องของ การกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ ออกจากมุกดาหารไปดอนตาลระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มแล้ว เริ่มหอบ อาการเริ่มหอบ เริ่มออกแล้ว แต่เราก็ยังคงที่จะปั่นต่อไปนะครับ ที่หัวขบวนก็จะเป็น จักรยานของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่านวรายพันธ์น้อยสันเทีย ปั่นนำขบวนของ นักกีฬานักปั่นจักรยานทั้งหลายนะฮะที่มาร่วม วันนี้ถ้าดูจากสายตาเนี่ยผมว่า ไม่ต่ำกว่า สองร้อย ท่านนะครับที่มาร่วมปั่น ในกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยววันนี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมจะมีอยู่ สาม วันด้วยกันครับ วันนี้วันแรกเป็นการปั่นเพื่อท่องเที่ยวในเขตตัวเมืองมุกดาหาร ส่วนวันพรุ่งนี้เช้าจะปล่อยขบวนปั่นข้ามโขงนะฮะ ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง มุกดาหารสวรรณเขตนะครับ เพื่อที่จะ ปั่นไปเที่ยวที่สวรรณเขตนะฮะ สำหรับท่านที่ปั่นไปกลับ ไปถึงก็จะมีกิจกรรมไปเที่ยวที่มุกที่สวรรณเขต จากนั้นช่วงเย็นก็ปั่นกลับ อีกคณะหนึ่งนะฮะประมาณหกร้อยกว่าท่าน ก็จะปั่นแบบไปนอนพักค้างแรมหนึ่งคืน ที่สวรรณเขตในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่คือทริปกิจกรรมการปั่นนะปั่นข้ามโขงเชื่อมโยงวัฒนธรรม เพื่อการท่องเที่ยวมุกดาหารสวรรณเขต ของจังหวัดมุกดาหารในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า คนที่จะร่วมปั่นจักรยานเนี่ยนะฮะนักท่องเที่ยว ต้องมีใจรักในเรื่องของการปั่นเอา ปั่นจักรยานหรือว่า ออกกำลังกายเตรียมความพร้อม ของร่างกายมาในระดับหนึ่งด้วยนะฮะ ไม่งั้นก็จะเหนื่อยหอบ <laughs> เนี่ยนะฮะผมเองก็เหนื่อยหอบ เนื่องจากว่า ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่นะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่าน ได้ออกกำลังใจออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะและที่สำคัญก็คือ เป็นการ ทำให้เรานั้นห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่มานะฮะกับ สภาพร่างกายที่ อ่อนแอนะครับ นี่นะนำขบวนมาเรื่อยๆนะ เป็นไงบ้างครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะฮะ นี่ครับ ปั่นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวพอถึงแยกด้านหน้าก็จะเลี้ยวขวา ขึ้นไปยังภูมโนรมนะ ภูมโนรมเพื่อที่จะไป จุดที่สองของทริปนี้นะฮะจุดที่สองของทริปปั่นข้ามโขงวันนี้ มีอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับหลายจุดด้วยกันที่จะพา นักท่องเที่ยวได้ไป ชมสถานที่ต่างๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหารในวันนี้ นะครับอย่างจุดแรกที่เราผ่านมา ก็คือที่บริเวณหอแก้วนะครับ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สองที่จะไปที่ วัดภูมโนรมนะเราจะปั่นขึ้นเขาครับ
สมุนไพรค่ะสำหรับผักสมปรุงมาใหม่เฮ็ดเหมาะกับสุขภาพร่างกายเด้อผักสมสมุนไพรหลายของสาวเฮ็ดกันนะอ่าว่าจะเป็นสมุนไพรมันที่ มันมีอาซีโนล่าเบอรี่ เจ้าหรือจะเป็นส่วนผสมจากอเมริกาโน่
นี่นะฮะเรามองเห็นพระใหญ่ สวยงามอยู่บนภูมโนรมนะฮะ ด้านซ้ายมือครับ เดี๋ยวเราจะผ่านขึ้นเขานะครับ
หวานให้ทำงานกินแซ่บเดี๋ยวชอบอย่างท่านน้ำตาลแบบเป็นพิซซ่าบาหวานความดันเด้ออันนี้ ตอนนี้ทางบ้าน